สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาส ว่าจะทำความสะอาดคอก แต่ว่าใจร้อนหน่อย อยากจะอัปเดตกระต่ายให้เพื่อนๆชมนะครับผมสำหรับตัวที่เราจะเปิดจองกันเนาะ นี่นะครับผม โตแล้วโตแล้วกินอาหารเม็ดกินน้ำได้หมดแล้วครับผมวันนี้มาชม พามาชมนี่นะครับผม จริงๆก็เหลือไม่มากนะครับผมเดี๋ยวอันนี้นี่คืออีกหนึ่งคอกนะครับผมเนาะ แล้วนี่ก็อีกหนึ่งคอกนะครับผม เนาะนี่ นะครับผม นิวซีแลนด์ครับ ตัวนี้เป็นยีนด้อยเด้อ ยีนด้อยนะครับผม จริงๆยีนด้อย มันก็คือกระต่ายนิวซีแลนด์แท้แหละครับผม แต่ว่ามันแค่ออกยีนด้อยเฉยๆไม่มี ผมจะพูดไงดี ผมจะพูดว่าต่อให้พี่เอาไปผสมลูกออกมาก็คือสีขาวแน่นอนครับผมอันนี้สีขาวเหมือนเดิม นี่ก็สีขาว นะครับ ลูกมาก็สีขาว คือที่ฟาร์มผมอ่ะพี่เอาไปผสม พี่มีโอกาสได้หมดเลย ขาวดำแดง blue นะครับ แล้วก็สีหลุดเป็นสีเชลนัทพวกนี้คือสียีนด้อยพวกนี้นะครับตอนนี้เขากำลังนอน ผมขออธิบายอย่างนี้ว่าพวกสียีนด้อยหลายคนจะไม่อยากได้ ผมพูดตรงๆ เราไปทำเนื้อ สุดท้ายเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเนาะว่าเป็น สีอะไร แต่ว่าสิ่งที่เราสนใจคือมัน เป็นสายพันธุ์แท้แล้วตอนไปชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับค่าอาหารที่เราจ่ายไปนะครับผมนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมอธิบายยีนด้อยให้ทุกคนฟังอย่างนี้ว่า กระต่ายยีนด้อยเนี่ยผมเปรียบเทียบเหมือนควายเผือก นะครับผมถามว่าควายเผือกนี่เป็นยีนอะไรควายเผือกนี่เป็นยีนด้อยนะครับผม แต่ถามว่ามันเป็นควายสายพันธุ์ไทยไหมลักษณะภายนอก ต่างๆดูก็รู้ว่านี่คือ ควายสายพันธุ์ไทยแต่ว่ามันแค่ สีเผือกเฉยๆนะครับผม เนาะ กระต่ายก็เหมือนกันนะครับผมตัวยีนด้อยเหมือนกัน แค่สีมันเป็นสี ยีนพ่อกับแม่มันเนี่ยเป็นยีนด้อยพ่อแม่มันจับคู่กันแล้วมันออกมาเป็นยีนด้อยเฉยแต่ว่าลักษณะนะครับผม ลักษณะของมัน ก็คือเป็นนิวซีแลนด์อยู่ดีนะครับผม สะโพกเขาจะใหญ่ นะครับผมดูเดี๋ยวให้ดู ลักษณะมันก็คือเป็นนิวซีแลนด์อยู่ดีนะครับผม เนาะเหมือนผมพูดแหละว่านิวซีแลนด์จะตัวสั้นสะโพกใหญ่ตรงสะโพกเนี่ยที่ทำให้เขาหนักนะครับผมเขาจะดูกันตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับผม เนาะลักษณะอื่นก็โดยรวมนะเดี๋ยวผมกำลังพูดว่าหลักๆลักษณะเด่นเขาคือที่เขาหนักก็เพราะสะโพกเขานะครับผม นี่คือที่ผมจะอธิบายเนาะ ต่อให้คนละสีแต่ว่าถ้าลักษณะภายนอกมันก็บ่งบอกว่าเป็นนิวซีแลนด์ชัดเจนนะครับผมอย่างนั้นเอาไปผสมผมพูดตรงๆเลยว่า ยังไง พี่ก็ได้สีขาว <laughs> นะครับพี่ เนาะก็มีสีขาวมาอยู่ดีนะครับแล้วพี่ไปชั่งเนื้อมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเราก็ไม่สนใจอยู่แล้วเนาะเพราะเนื้อข้างในมันไม่สีเหมือนขนกระต่ายนะครับผมบอกก่อนเนื้อข้างในมันก็เป็นสีแดงสดนะครับเนื้อกระต่ายไม่ว่าจะกระต่ายพันธุ์ไหนในโลกนี้นะเนื้อกระต่ายไม่ได้สีตามขนกระต่ายนะครับผมเนาะอันนี้อธิบายกัน นี่ครับนี่สีขาว อันนี้ก็โตแล้ว หนัก หนักแล้วครับหนักแล้วหนักมากแล้ว ถือว่าใหญ่ครับถือว่าใหญ่ หนูไอ้พวกนี้ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูให้จบครับเดี๋ยวเรามีคอกเรามีอีก3คอกนะครับผมไปดูกัน นี่อีกนี่2คอก นี่อีกคอก ผมกำลังทำความสะอาดแต่ว่ายังไม่ทำใจร้อนถ่ายก่อนแล้วกัน นะครับอัปเดตก่อนว่าทำความสะอาดแล้วมันยาวแน่นอน นะครับที่ฟาร์มผมจะให้กระต่ายไม่เปื้อนเลยนะครับผมจะอยู่บนตะแกรงอย่างเงี้ยถ้ามันสกปรกคือมันสกปรกด้านล่าง กระต่ายจะไม่สกปรกด้วยนะครับว่ากระต่ายอยู่ข้างบนนะครับผมเลยทำให้กระต่ายสวย เนาะแต่ตอนทำความสะอาดนี่โอ้ปวดหัวครับคอกนะครับ มาดูให้ดู นี่สวยนะครับอันนี้ผมไม่ได้จัดท่าเขานะเขานอนเอง นอนเป็นธรรมชาติขยับเป็นธรรมชาติจะเห็นชัดเจนสะโพกเขาใหญ่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ลักษณะเขานะครับผม ลักษณะเขาชัดเจนครับผม เนาะแต่ว่าสายเนื้อเราก็ไม่ดูลักษณะอะไรมากหรอกแต่ว่าให้ดูคือลักษณะก็คือ ว่านี่คือนิวซีแลนด์นะครับผมต่อให้เป็นสีอย่างนี้ก็ช่างก็ช่างนะครับผมเพราะว่าเราสุดท้ายเราก็ไปทำเป็นเนื้อ นะครับผมเนาะ เราจะสนใจความใหญ่ของมันนะครับผมตรงนี้เป็นยีนด้อย กระต่ายนิวซีแลนด์เนี่ยผมพูดตรงๆ เขาพัฒนากันเป็น100 ปีแล้วพี่ ดังนั้น พื้นฐานของมันค่อนข้างจะสวยโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม มาอีกคอก นี่เห็นไหม นี่พามาชม รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไอ้นี่มันนอนเฉยๆเด้อมันไม่ได้ขาเป็นไรนะครับเดี๋ยวให้ดู ที่เราพยายามคัดเต็มที่นะครับ ลุกขึ้นนี่ลุกขึ้น นะ เอาพิสูจน์ได้นะครับที่ฟาร์มนี้พิสูจน์ได้ทุกตัว นี่ใหญ่ๆครับดูมือผมดูมือผมเป็นหลักเนาะ มันยังไม่45วันนะนี่30วัน32 33วัน นะครับดูมือผมเอา ดูเอาแค่เนี้ย คิดว่าใหญ่ไหมล่ะ คิดว่าแท้ไหมล่ะ นะครับผมที่ผมย้ำนี่เพราะว่า ผมเห็นฟาร์มหนึ่งเขาบอกว่ากระต่าย45วัน เขาว่าเป็นนิวซีแลนด์45วันเขาก็ถ่ายรูปลง โอ้ผมดูรู้เลยไม่ใช่ ตัวเขาจะยืดแล้วเขาก็พยายามจะชั่งน้ำหนักให้ดู นะครับผมชั่งน้ำหนักให้ดูว่าอ้างเนี้ย45 วันน้ำหนักเท่านี้เท่านี้ แต่ คนเลี้ยงกระต่ายดูออกเลยนี่มันกระต่ายยืดแล้วกระต่ายยืดแล้วมันเป็นของเขาถ่ายลงมามันเป็นกระต่ายไทย มันยืดแล้วมันแหลม แต่ถ้ากระต่ายเด็กอะแล้วมันหนักเด็กแล้วหนักโดยธรรมชาติของมันตามอายุมันอะมันจะตัวไม่ยืดดูนะครับนี่กระต่ายตัวไม่ยืดนะนี่ ดู นี่หนักโดยธรรมชาติเนี่ยมันไม่ยืดนะครับนี่ไม่ใช่กระต่ายยืด นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกระต่ายยืดดีกว่าเป็นยังไงคุณจะเห็นความแตกต่าง ถ้ากระต่ายโตขึ้นมาแล้วเนาะ ผมให้ดู แต่ที่นี่ผมมีแต่สายพันธุ์แท้ทั้งหมดนะ ผมไม่ได้มีนี่อ่ะผมยกตัวอย่างเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวชุดที่แล้วที่ผมว่า3 เดือนตัวนะนี่คือกระต่ายยืดดูหน้าเขาแหลม ลักษณะโครงสร้างเขายืดออก ช่วงกระต่ายยืดมันจะไม่สวย นะครับผม มันจะไม่ค่อยสวย ตอนกระต่ายยืด มันเข้าช่วงมันยืดมันจะไม่สวยนะครับผม โครงหน้ามันจะไม่สวยตอนมันยืด แล้วฟาร์มนั้นเขาก็ถ่ายกระต่ายยืดมาแล้วตัวเล็กกว่านี้นะตัวเล็กกว่านี้ แล้วดูออกเลยว่าเป็นกระต่ายไทยผมว่าโอ้โหทุเรศมากเลย กระต่ายยืดอายุ2 เดือนกว่าจะ3 เดือนมาบอกว่าเป็นกระต่าย45 วัน ผมนี่หมดคำจะพูดเลยนะครับดังนั้นผมจึงย้ำเสมอว่านี่คือ ที่ฟาร์มผมเป็นสายพันธุ์แท้นะครับมันโต น้ำหนักโตต่างๆเนี่ยมันตามวัยมันนะครับผม นี่ ดู มันใหญ่ตามวัยมัน นี่ผมจับให้ดูอีกรอบเมื่อกี้จับสีขาวนี้จับสีนี้ให้ดูเนี่ยเต็มมือเหมือนกันทั้งสีขาวทั้งสีเนี่ย ดูมันใหญ่ตาม อายุมันนะครับมันไม่ยืดนะครับผม ให้ชมเนี่ยสวยนะครับผม เนาะ โอเค อัปเดตให้ชมครับ ชุดนี้ผมว่าเปิดจองวันที่12นะครับผม แต่ตอนนี้เอาไปเอามา เหลือไม่มากนะครับเหลือไม่มากผมพูดดิเอาไปมาเหลือไม่มาก ตอนแรกว่าเปิดจอง12เอาไปมาเหลือไม่มาก เอาเป็นว่า ใครพร้อมมัดจำก่อน มัดจำไว้ก่อนจะดีกว่านะครับผม แล้ว ตอนนี้ก็เหลือทั้งเพศผู้เพศเมียแต่ถ้าใคร ทักมาหาผมแล้วณตอนที่ท่านทักมามันไม่ได้ อาจจะเพศผู้หมดหรือเพศเมียหมดมันอาจจะเหลืออยู่เพศเดียวผมก็แนะนำว่าเอาไปก่อนเอาไปก่อน แล้วคุณจะไม่ผิดหวังคุณจะไม่เสียเวลา นะครับผม เหมือนรอบเนี้ย รอบก่อนเนี่ยเขาเอาเพศเมียผมไปรอบนี้เขาก็มาเอาเพศผู้กับผมผมก็ให้เขาจองก่อนเพราะว่าผมเคยพูดกับเขาว่าเขาจะให้เขาก่อนดังนั้นถ้า ใครตอนเนี้ย เหลือเพศอะไรเอาไปก่อนรอบหน้าเดี๋ยวผมจะล็อกให้พี่ก่อนเหลือเพศอะไรก็ค่อยมาเอากับผมก่อนอย่างเงี้ยนะครับผมดังนั้นจะได้ของ ทั้งหมดนะครับดังนั้นผมจึงบอกว่า เอาไปก่อนมีเพศอะไรถ้าอยากเลี้ยงจริงเอาไปก่อน แล้ว มันจะ พูดไงดี คุณจะไม่เสียเวลาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับผมเอาไปก่อนเพราะว่าเอาไปเลี้ยงเนี่ย ชุดต่อจากชุดนี้ถัดไปเนี่ยก็ ชุดต่อชุดนะมันห่างกันไม่เกิน3เดือนครับผม ใช้เวลาเลี้ยงไม่นานนะครับไล่เลี่ยกัน2เดือน3เดือนก็ได้แล้วนะครับผมงั้นเอาไปก่อนถ้าไม่เอาเนี่ยมันจะอดมันจะหมดก่อนนะครับผมเนาะโอเคสวยๆครับใครสนใจก็ทักมานะครับผมเนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สนใจสวยๆทักมาครับ สวัสดีครับ